คับคุนสวดมนต์ครับนั่งดีๆแล้ว กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม มาแล้ว สวดมนต์ไงครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบ
สุปฏิปันโน
สวากขาโต
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
กราบกราบด้วยลูกกราบแล้วขอพรด้วย
ขอบคุณครับพระครูคอมเมดี้
ขอให้พระคุ้มครองใครครับ
Daddy มามิกับขอบคุณ
แล้วขอพรอะไรอีกลูก
ให้พระครูของขอบคุณ Daddy กับมามิ ขอพระให้ ขอบคุณเป็นเด็กดี
พูดจาอะไรนะ
ไพวะ
มีแต่คน
วัด
รักนะสาธุแล้วยังครับ สาธุ